สวัสดีค่ะ แพรแพรว มิสซินีปุญชัยวิราชจินดาค่ะ อายุ 30 ปี อาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ มาจากTake Me Out ซีซั่น16 ค่ะ โสดมาก็ประมาณปีครึ่ง ปกติเป็นคนแบบ ร่าเริงอะไรเงี้ย พูดเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติชอบใครก็บอกชอบ กินเก่งด้วยมั้ง เห็นตัวเล็กๆแต่ว่าแบบกินเก่งนะชอบกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าคือหนูโกรธใครหรือหนูด่าใครอ่ะ คนนั้นก็ควรไปวัดได้เลยนะ <laughs> คือแบบน้อยมากที่จะแบบโมโหหรือโกรธใส่ใครอ่ะ ถ้าสเปคแบบแต่ก่อนเลยใช่ไหม ก็คือจะแบบ ขาวๆตี๋ๆสูงๆ แต่หนูจะชอบผู้ชายดูแบบลุคแบบเรียบร้อยอะคือแบบดูแบบใจดีเรียบร้อยยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ชอบผู้ชายตามใจ ที่หนูมาหนูรู้สึกว่าแบบหนูอยากมาแบบมาเที่ยวมาสนุก เพราะว่าช่วงนี้แบบรู้สึกแบบ เหงาว่าโควิดอ่ะอยู่แต่บ้านอ่ะมันน่าเบื่อก็เลยแบบอยากมาทริปแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง เรื่องเข้าหาผู้ชายอ่ะหนูไม่ได้หมายถึงขนาดว่าโหยแบบฉันต้องเข้าหาให้ได้จนถึงแบบอยู่ต่อ อะไรขนาดนั้นแต่หนูก็รู้สึกว่าก็ให้มันเป็นไปตามฟีลลิ่งมากกว่าค่ะ ตอนนั้นแบบรู้สึกอะไรก็ทำแบบนั้น